โอ้ยบายมากอะตกเลยค่ะแม่ มาตัดหญ้าให้พี่เพชรดู ในน้อยเดียวหนึ่งฝนตกห่ำแล้ว ไม่อิ่มก็กินแค่นี้แหละเพชร พักฝนพักฝนค่ะคุณแม่ ฝนตกห่ำค่ะแม่ ตกได้ตกดี มาตัดหญ้าให้พี่เพชรได้หน่อยนึงฝนก็ตกห่ำแล้วคุณแม่จ๋า ได้อิ่มหน่อยนึงค่ะแม่ อิ่มใหญ่ไม่อิ่มหรอกค่ะแม่ บ่ายมาแล้วก็เอาเลย มืดมา ตกทุกวันเมื่อคืนก็แค่นี้แหละค่ะปอแปะปอแปะปอแปะ ทั้งคืนค่ะแม่ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ฝากเมตตาดองด้วยนะคะแม่ สาวบ้านป่า เปิดไลฟ์ผลไม้ทุกวันค่าอาหารค่ะแม่ ไปแต่ละมื้อแต่ละวัน วันนี้สี่รอบยังไม่ได้ทานสักตะกร้าค่ะแม่ แวะเมตตาน้องด้วยนะคะ แม่จ๋า ค่าน้ำมันไปตัดยงตัดหญ้าค่ะแม่จ๋า ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกไลฟ์หน้านะคะ แม่จะเจอกันไลฟ์หน้าเป็นผลไม้นะคะแม่จ๋า สวัสดีค่ะ